ว่า
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์
จะเป็นหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่รัฐทุกคน
จะเป็นหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่รัฐทุกคน
ไม่รับของขวัญ
ไม่รับของขวัญ
และของกำนัลทุกชนิด จากการปฏิบัติหน้าที่
จากการปฏิบัติหน้าที่
และขอแสดงเจตนารมณ์ว่า
และขอแสดงเจตนารมณ์ว่า
จะทำหน้าที่นำบุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์
จะทำหน้าที่นำบุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์
ให้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ
ให้ยึดมั่นในประเทศ
อันได้แก่
อันได้แก่
ชาติ
ชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และการปกครองระบอบประชาธิปไตย
และการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
ประพฤติปฏิบัติตนให้ในสัมมาชีพ
ประพฤติปฏิบัติตนในสัมมาชีพ
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เป็นหลักสำคัญมั่นคง
เป็นหลักสำคัญมั่นคง
ดำรงตนด้วยความมีเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ด้วยความมีเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรม และขอถวายสัจจวาจาว่า จะประพฤติตนตามรอยพระยุคลบาท
จะประพฤติตนตามรอยพระยุคลบาท
สืบสานพระราชปณิธาน
สืบสานพระราชปณิธาน
รักษาต่อยอดศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
รักษาต่อยอดศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ยืนเคียงข้างสุจริตชน
ยืนเคียงข้างสุจริตชน
เพื่อความมั่นคง
เพื่อความมั่นคง
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ยั่งยืน ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ของราชอาณาจักรไทย
สืบไป
ประกาศณวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 นายสุธี ขันทอง สหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์